สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้ EP เท่าไหร่ไม่รู้ EP 3 หรือ 4 5 ไม่รู้เนาะอ่าฮะนานแล้ววันนี้น่าจะนานหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มีงานประจำเข้ามาก็เลยลงคลิปช้าหน่อยโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ลงวันนี้แหละเนาะอัดวันนี้ลงวันนี้โอเคก่อนอื่นต้องสวัสดีครับผมกล้วยออกแบบเหมือนเดิมโอเควันนี้ที่เอารูปนี้มาโชว์ก็คือว่าวันนี้เราจะมาทำบัตรกันเนาะจะเอารายละเอียดแบบนี้แหละน่าจะเป็นโทนอื่นๆแหละแค่จะยืมองค์ประกอบตรงนี้มาเนาะคือทำบัตรหาเสียงโอเคเราจะเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคไปที่ new นะครับไปที่ new เสร็จแล้วโอเคเราก็จะตั้งค่าหน้ากระดาษที่เราอยากจะได้นะครับบัตรความยาวประมาณ10เซนใช่ไหมสูงประมาณ6เซนเนาะโอเคต่อไป resolution จะขอให้ละเอียดหน่อยแล้วกันเนาะ150แล้วกันส่วนโหมดก็เป็น CMYK เหมือนเดิมโอเคจัดไปเลยก็จะอยู่เป็นแนวนอนประมาณนี้นะครับโอเคลำดับแรกครับเอารูปคนมาก่อน <laughs> อันนี้รูปเพื่อนผมเลยเนี่ยตั้งไว้เป็นไกด์ไลน์เฉยเดี๋ยวทำนี้ดีกว่าเนาะมาโอเคโอเคมาตั้งเป็นแบบนี้ก่อนนี่ตั้งเป็นแบบนี้ก่อนโอเคเอารูปนี้ใหญ่ๆหน่อยแล้วกันให้อยู่ข้างหนึ่งเอารูปแบบให้มันอยู่ข้างหนึ่งเลยโอเคเนาะแล้วก็มีอะไรเอาได้บ้างเอา background เหรอ background ก็ได้เอา background นี้ก็ได้แล้วก็ย่อให้เล็กหน่อยเพราะว่านามบัตรมันจะเล็กหน่อยแต่มันไม่แต่มันความคมมันก็ได้เลยเนาะพอปริ้นออกมาเพราะว่าเราจะปริ้นกับเครื่อง Fuji Xerox แค่ประมาณนี้ครับผมก็อยู่ใต้คนประมาณนี้เอาโทนสีนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาโทนสีอะไรก็ได้เดี๋ยวรอบนี้ทำเป็นโทนสีฟ้าดีกว่านะครับผู้ชมนะเอาทำเป็นแบบนี้ดีกว่านี่ gradient เลยไปที่ gradient เนาะแล้วก็เลือกสีฟ้าสีฟ้าเราอัดแล้วนี่หว่าเรานึกว่าไม่อัดที่สีฟ้าสีฟ้าออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยขอหาหน่อยขอหาหน่อยอีไม่มีนี่นี่เหรอนี่เหรอเฮ้ยนี่เข้มไปคือแบบนี้ก็ได้ว่ะคือแบบนี้ก็ได้โอเคอันนี้ดูมันเหมือนแตกนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราจะทำให้มันไม่แตกไอ้ตรงที่ขอบตรงนี้มันเป็นรอยอย่างนี้ใช่ไหมเราจะตัดออกง่ายๆเลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดโอเคลองดูจะตัดอย่างนี้เลยตัดแบบบ้านๆเลยไม่มีใครเห็นไม่เป็นไร เพราะว่าอยู่ใต้รูปคนเนาะนี่ ประมาณนี้ โอเคกล้าคิดกล้าทำเสียสละโอเค คือว่ากล้าคิดออกความไหมโอเค
ลมลายแล้ว
กล้า คิดเนี่ยเขียนว่ากล้าคิดเอ้ยไม่ใช่ชาแล้ว
ไปไหนไปไหน
กล้าคิดนี่กอไก่อยู่ก่อนนะครับผมกอไก่อยู่ก่อน นี่ประมาณนี้ แล้วก็ขอเอาตัวทำเป็นลูกน้ำลูกน้ำขอเป็นฟอนต์ S อะไรเขาเรียก ลูกน้ำเป็นอะไรเนี่ย คุณนะสักครู่เป็นลูกน้ำนี่ใช่ไหมลูกน้ำนี้ แต่ฟอนต์ขอเป็นฟอนต์แบบสปอร์ตสปอร์ต S F E S F S F Sportivo La Coruña Sportivo นี่ตรงนี้ ประมาณนี้โอเคขอฟอนต์ประมาณนี้ดูมันเฟี้ยวดีเนาะ ตึ๊บตึ๊บ นี่ไม่ใช่ดีเป็นฟอนต์นี้ เฮ้ยมันเป็นเงี้ยไม่เป็นไรเราจะพลิกเอา เราพลิกเอาก็ได้ทั้งนั้นเนาะโอเคได้แล้วไอ้ตัวนี้เราได้แล้วกล้าคิดขอคำว่ากล้าตัวใหญ่ๆเลยแล้วกันเนาะนี่ตัวใหญ่ๆกอไก่ตัวใหญ่ ตัวอื่นตัวเล็ก เดี๋ยวนะตัวใหญ่ใช่ไหมเขาสัก50ใช่ไหม เอ้ย40พอใหญ่ไป เฮ้ย45ก็ได้ ได้อยู่ นี่ โอเคนี้พอโอเคเยอะ กล้าคิดนี่กล้าคิด แล้วก็กล้าทำนี่กล้าคิดกล้าทำ เฮ้ยกล้าคิดกล้าทำ แล้วก็อะไรนะเสียสละใช่ไหมเมื่อกี้
หยิบพับเหรอ ไม่พับอันใหญ่
โอเค นี่เสียสละดูเฟี้ยวดีเนาะแบบนี้มันเฟี้ยวเฟี้ยวโอเค นี่เฟี้ยวดีกล้าคิดกล้าทำเสียสละ ไม่รู้ว่าสโลแกนนี่เดี๋ยวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆเอาไปคิดเองก็ได้เพราะว่าฝ่ายนี้เราแจก เพื่อต่อยอดเนาะแบ่งปันแล้วก็พอแบ่งปันเสร็จแล้วพี่ๆน้องๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำอะไรก็ได้เนาะ เอาไปต่อยอดได้เนาะคือเนาะอันนี้ขอพลิก เขา พลิกนี้เลยพลิกง่ายๆนี่ ใช่ไหมถูกแล้วแหละพลิก ประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว ส่วนเรื่องสีเข้ามาใส่เลยไหม เป็นสีแดงนี่สีแดงตัวใหญ่เป็นสีแดงกัน นี่สีแดง สีแดง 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 สีแดงนี้ 99 อันนี้ก็ได้ โอเค สีแดง นี่ก็สีแดง สีแดง โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีน้ำเงิน นี่ สีน้ำเงิน 80 โอเค เข้มหน่อยแล้วกัน เพิ่มดำ 20 แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เออ ได้อยู่ ได้ไหม ได้แหละ เออ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่มดำ 20 นะ ประมาณนี้ โอเค ส่วนอันล่างขอเป็นสีแดงล้วนๆ เลยได้ไหม น่าจะได้แหละ เสียสละ เออ กล้าคิดกล้าทำเสียสละ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีแดง โอเค นี่ก็เป็นสีแดง สีแดง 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 ถ้าเราใส่สโตรกดูเนาะ ถ้าใส่เส้นขอบดูมันจะมองเห็นชัดหรือเปล่า เป็นเส้นขอบสีขาว เออ มันก็เห็นได้อยู่ มันก็ได้อยู่นะครับผม สักประมาณนี้เนาะ เออ ไม่ต้องเยอะ หลังจากนั้นเรา copy ฟังก์ชันมันเลย ไม่จะได้เร็วมาก โอเค ประมาณนี้ ได้ไหม หรือว่า เออ อย่างนี้ก็ได้นะ เป็นสีประมาณนี้ เออ ดูไม่รู้ว่าจะเข้ากันไหม แต่แล้วดูเหมือนจะเข้ากันแล้ว โอเค โอเค ไปต่อกันเลย ไปต่อกันเลย อันนี้เอาลงข้างล่างนิดนึงนะ มัน โอเค อันนี้ลงข้างล่างนิดนึง โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้วข้างบน เอาต่อไป DB Heavy Tiger DB Heavy Tiger 63 ใช่ไหมเมื่อกี้ 63 ตัวนี้ อุ้ย อันนี้ขอบางๆ ได้ไหมอ่ะ เอ้ย มันต้องหนากว่าสิใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ เออ ประมาณนี้ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค เนี่ย มันดูไม่สมส่วนแต่ว่านะ อยากจะได้ฟอนต์แบบธรรมดาจังเลย โอเค โอเค อันนี้เบอร์ 1 โอเค อันนี้ก็ตัวเล็กหน่อย โอเค ข้างบนต้องใหญ่ๆ ชื่อก็ใหญ่ๆ โอเค เห็นไหม แล้วก็เป็นนายก อบต. ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวขอเป็นสีเงิน นี่สีนี้ละกันนะครับผม อ่ะ ลองมาปรับดู ให้มันดูแบบมีมิติ มีความน่ารัก กิ้ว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  อยากจะอะไรเขาเรียก เออ อยากจะเลือก ดูแล้วมีบารมี บารมีเหรอ ไม่รู้เรียกว่าอะไร โอเค ได้แล้ว สวย นี่ ประมาณนี้ สวย สวย โอเค โอเค ประมาณนี้ทุกนี่สวยแล้ว วิเชียรชัยมั่นคง มั่นคง มั่นคง มั่นใจ โอเค มั่นใจมากเลย <laughs> ชื่อเล่นไม่ต้องใส่ก็ได้ ออกเลยประมาณนี้ ย้ายมาตรงนี้นิดนึง เพราะว่าตรงนี้เราจะเขียนข้อความอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็มาอีกนิดก็ได้ โอเค ต่อไปเลย ต่อไปก็ข้างล่างใช่ไหม ข้างล่าง เอาข้อความมา ขอเป็นสีดำแล้วกัน แบบง่ายๆ มินิมอล <laughs> ไม่ได้เมานะ มินิมอล มินิมอล เปิดใหม่แล้วใช่ไหม โอเค อ่ะ แล้วก็เป็นต้องเขียนข้อความว่า เป็นสมาชิก อันนี้เป็นสมาชิก เป็นสมาชิก สภา อบต. อบต. จุด อบต.อะไรแล้ว อบต.ส่งเสริมน้องนา มีด้วยเหรอ ส่งเสริมน้องนา ไม่เคยรู้เลย ว่ามีเนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร เขาว่ามีก็เราก็ทำเป็นสมาชิก โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็เอาออก โอเค อ่ะ อันนี้เนี่ยไว้ก่อน ไว้ก่อน ไว้ก่อน โอเค ส่วนเราก็ลากลงข้างล่างเลย เขาเป็นแบบช่วยๆ เขาเป็นแบบช่วยๆนี่เขาเป็นแบบช่วยๆแบบนี้
ตรงนี้ติดไหมคะ
นี่
ไม่เป็นไร
แล้วก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหม เฮ้ย ช่วยๆวะ ไม่เอาดี มันต้องเป็นฝั่งนู้นสิ ผิดท่า ผิดท่า ผิดฝั่งนี่เป็นฝั่งนี้ใช่ไหม นี่เขาทำเป็นช่วยๆ นี่ ปั๊บ นี่ แล้วก็อันนี้มาฝั่งนี้ นี่ฮะ มาอย่างนี้ก็ได้อยู่ นี่ประมาณนี้มันดูแบบกราฟิกกราฟิกที่ทำเองช่วยๆ ภูมิใจมาก นี่ ใช่ไหม นิ่งก็ได้ โอเค แบบนี้ก็ได้สวยแล้ว แล้วก็ตรงนี้ข้อความตรงนี้ก็เอามา เปลี่ยนฟอนต์เหมือนเดิม เป็นฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์เดียวกันหมดเลย D B D D B H B C Heavy ไทกะ 64 เหมือนเดิม บางๆได้ไหมอ่ะ เอาบางกว่านี้ได้ไหม อีมันหนาไป บางอีกนิดได้ไหมอ่ะ โอเค ประมาณนี้ เพิ่มข้อความอย่าลืม นี่ อย่าลืม อย่าลืมแล้วก็เครื่องหมายตกใจ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนะครับนี่อย่าลืมไปเลือก ผู้แทนใช่ไหมเขาเรียกเลือกนายกอบต.สมาชิกอะไรเนี่ยเราเลือกได้ในวันนี้เลย โอ้ยนี่ไงนี่เลยนี่เลย ข้างล่างเขาเปลี่ยนได้ไหมเขาเปลี่ยนเหมือนกันอันนี้เท่าไหร่55เขาเปลี่ยนเป็นบางบาง บางบาง55 55 55มีหรือเปล่า55มีหรือเปล่านี่55โอเคได้อยู่ ได้สวย สวยสวยโอเคอะไรอันนี้เป็นสมาชิกอบต.โอเคจะเสร็จแล้ว นี่ตรงนี้จิตใจหน่อยจิตใจ นี่ ตัวนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งต้องเป็นสีแดง สักครู่ครับสักครู่ โอเค อ่ะตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้ขอเป็นสีแดงแล้วกันเนาะเบอร์ต้องเป็นสีแดงชัดๆเลย สีแดงนี่สีแดงเฮ้ยหรือว่าเป็นสีทองดีมีเอฟเฟกต์หน่อยได้ไหม โอเคตัวนี้ได้ไหมโอเค โอเคเราปรับนิดนึง โอเค นี่ปรับสโตกนิดนึง ให้มันดู โอเค นี่เหรอ ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ โอ้ได้อยู่ โอ้ออกดำๆแต่ว่า เนาะ ได้เหรอออกดำๆลบดำออกนิดนึงงั้น โอเค โอเคนี่ได้ช่วย มีมิตินิดนึงโหมันนูนออกมาเลย เฮ้ยคนเขาอยากจะเลือกแน่นอน นี่ ข้อความนิดนึงเล็กๆเข้ากูหา นี่ แค่นี้ก็พอแล้วชัดเจนดี มันง่ายไปไหมเนี่ย อันนี้มันง่ายดูมันง่ายไปนะนี่ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยอันนี้ต้องมาแล้ว อันนี้ก็ต้องมาแล้ว ใหญ่หน่อยอันนี้น้องนางก็ไหนใหญ่หน่อย จริงๆเบอร์หนึ่งมันต้องใหญ่เลยนะเนี่ยขอใหญ่อีกนิดละกันเนาะ คือใหญ่ชุดๆใหญ่ชุดๆนี่ประมาณนี้นี่เข้ากูหากาเบอร์หนึ่ง ใช่ไหมอันนี้ขอขยับไปข้างหน้าแล้วกัน โอเคใช่ไหม เข้าคูหาโปรดเลือกเบอร์1วิเชียรชัยมั่นคงใน ประมาณนี้โอเค ช่วยไม่เลย ดูภาพนี้ดิโอ้โหเข้ากันเลย สุดยอดสุดยอดสุดติ่งเขาเรียกสุดยอดสุดติ่ง ขอปรับอันนี้นิดนึงนะครับผม ปรับความเข้มข้นของรูปแล้วก็สว่างนิดนึงให้มันดูแล้ว สวยโอเค เสร็จเรียบร้อย อันนี้รูปแบบของบัตรได้ใช่ไหมเออใช่รูปแบบของบัตร บัตรแนะนำตัวบัตรเล็กๆเพื่อจะแจกให้กับ ผู้ที่มี สิทธิ์เลือกเนาะที่เราไปหาเสียงเนาะโอเคส่วนอันเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวไฟล์นี้เราจะแจกให้นะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสนี่เสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้แล้วกันเนาะนิดนึงโอเค ก็คือว่า ก็คือโทนสีก็จะรอบนี้จะเป็นโทนสีฟ้าสีน้ำเงินออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยแต่เราก็จะมีสีแดงให้เห็น การเน้นข้อความเนาะโอเคก็คือจะใช้เป็นสีแดงส่วนอันนี้เนาะไล่จากข้างบนเลยแล้วกันเนาะ background ก็จะเป็น background เดิมเราก็เปลี่ยนสีแล้วก็ทำให้มันมีมิติขึ้น ถามว่าชัดไหมมันก็ได้ประมาณนึงแต่ถ้าเป็นแบบนี้พอเราปริ้นออกมามันจะไม่แตกแน่นอนชัวร์ 100% เนี่ยครับส่วนข้างล่าง background เราก็ทำ background แบบนี้เลยง่ายๆเลยโอเคข้อความ สโลแกนอาจจะต้องใหญ่หน่อยเพราะว่าตรงนี้เราจะเน้นแล้วก็ชื่อ แล้วก็เบอร์อาจจะต้องเน้นนิดนึงส่วนข้างล่างก็ตามความเหมาะสม ส่วนรูปก็โอเคมันเข้าทรงดีเลย <laughs> ประมาณนี้เนาะโอเคเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขอจัดในรูปแบบที่มันสวยๆให้นิดนึงนะครับ
บ๊ายบาย
โอเค ก็จัดให้มันอยู่ในรูปแบบที่มันสวย นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพูดกันพังๆแล้วกันนะครับผม ช่วงนี้อาจจะงานเยอะหน่อยคลิปจะพยายามทำให้มาทุกวันแต่ว่ามันทำไม่ได้แต่ว่าจะพยายามให้มันสุดๆแล้วกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ เป็นบัตรขนาด1เมตรก็1เมตร10เซนคูณ6เซน ใช่ไหม ใช่ไหมเช็คขนาดแป๊บนึง ใช่ นี่ประมาณนี้เลย คือประมาณนี้เลยเนี่ยประมาณนี้เลย ให้ หุ้ยสวยงามมากเลย ขอเป็นหลายๆอันได้ไหมอ่ะ เป็นหลายๆอันแบบนี้สวย แล้วก็อันนี้โชว์ดูอันนึง โอเค ขอเอาโลโก้ตัวเองใส่ให้หน่อย นิดหน่อยได้ไหม มันได้ไหม มันต้องได้สิใช่ไหม คนโลโก้ โลโก้ โลโก้ กล้วยออกแบบนี่กล้วยออกแบบมาใช้แล้ว โอเค ขอคาดผมที่เดิม แค่นี้ก็ได้แล้ว โอเค ประมาณนี้พอ
เด้งไหม
โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไฟล์นี้ ผมจะแจกแชร์ จะแชร์เนาะ จะแชร์ให้ละกันแบ่งปันให้ในใต้คลิปนะครับ ใน YouTube เนาะ โอเค
ถ้าถ่ายอย่างนี้
สำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมากันให้เร็ว แล้วก็มากันบ่อยๆขึ้น See you tomorrow สวัสดีครับผม